แต่มันไทยโดนปรับอันนี้ยังเกี่ยวอยู่ไหมคุณจงอางนำโชคไม่นำโชคอะ
ไม่น่าเกี่ยวนะ
ไม่เกี่ยวแล้วใช่ไหม แต่ตอนเราเล่นมันเป็นอย่างนั้นจริงไม่ใช่เหรอ
ภารกิจของเราในวันนี้คือเป็นมิจฉาชีพ
อืม
มิจฉาชีพ ไม่ถึงจะว่านะ
<laughs> มิจฉาชีพ เราจะไม่ฆ่าใครเราจะเป็นพลเมืองที่ดี
อยากหลุดจุบจวบอะ
ห้ามฆ่าใครแต่มันจะฆ่าเราอะดิ
ทั้งหมด งั้นคุณจะซื้อได้ทำไมเราไม่จะติดพวกคุณแล้วกันนะ
ชั่ว เดี๋ยวคิดแม้แต่จะทำเชียว
โอ้ยแดดเมืองไทยร้อนแรงเหลือเกิน
<laughs>
ตั้งอะไรด้วย
แล้วขาด
ว้าวปั๊บปั๊บ ร้อนแรงเหลือเกิน น้ำมันเต็มถัง
เติมเป็นซี
คนได้อะไร
นะ เอา <laughs> พิวไม่เห็นมาเลย
โอ้ยทำไมปุ่มมันค้างง่ายจังวะ กระตุกอะไรวะใครทักมาด่าพ่อกันดิ
<laughs> ใจเย็นใจเย็นใจเย็นนะ มีแวมไพร์ขายได้ไหม
ขายไม่ได้
โอ้ยกระตุก
คุณโอมอยู่ไหมเนี่ย ตบหน้ามัน
ตั้งสุดยัง
อย่าลืมทิ้งของเลยนะครับ
ไม่ทิ้งไงอยากดูจุ๊บจวบอะ
ทำไม KFC ไม่ซื้อถ่านนะ
หืม โอม ไปซื้อทาน
ยังโอมมายังโอม
เฮียกูไปซื้อทาน ไปซื้อทาน
ไหนร้านอาหารอยู่ไหน เออเอาเงินมา
ไปเลยไปเลยไปเลย
คุณไหนก็ไม่ได้จอดอีกนะ ตัวก็ยิ่งวิ่งช้าได้ตัวนู้น
แล้วคุณไม่เก็บใส่กระเป๋าแล้วครับ
โลแล้วใครทักมาเนี่ย
ไม่คือไปกันแล้วปะ
ศิลป
ไปยังอะ
ไปเลย
โอ้โหเพิ่งจะ100 เมตร ตกเรียบร้อยมีคนตกใจไม่อยากโดนแดด
เร็วๆโอมซามะ
โอ้ยไม่มีอะไรดันของเราตกได้ยังไง
กระโดดเองมั้งตัวมันกระตุกไง
ไม่ได้กระโดดมันไหลอ่ะ
ตัวมันกระโดดเอง คุณอย่ามายืนชิดดิมันจะผลักนั่นแหละใต้นั่นน่ะ
โอ้ยชิบหาย
โอ้แดน
ว่ายิงไม่โดนยิงไม่โดน
เดี๋ยวมาโดนผม
โดนคุณไง
ต้องสักตานั่นแหละ คุณเนี่ยเอาไปรอได้ไหม
โอ้โหแดดก็ร้อนขนาดนี้
อย่าเพิ่งออกมาอย่าเพิ่งออกมาเดี๋ยวดูกันว่ามีซอมบี้หรือเปล่า
นี่กำลังจะมืดแล้วเนี่ย
ไม่ทันแล้ว
มี
กำลังจะมืดแล้ว
นี่
เออไปรูดไปรูดไปรูด
เร็ว
ยืนมองเลย เฮ้ยคุณหมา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 มาหมาบ้ามา
มา
เร็วคุณเหมียวเร็วเร็วหมาบ้ามา
มาเร็ว
มัน
คุณ
มาเร็วมาเร็ว
ตามผมมันตามผม
ก็วิ่งกลับไปก่อนเลย
ไอหมาบ้ามา
นะ
โอ้
ใครตีผม
หมามันกัด
ไปกันคุณอ้อมคุณอ้อมไปเลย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 
หมามันกัด
มากัน
อ้าวหมาเห็นนี่ไหมหมา
ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยว ภารกิจมันจะไม่สำเร็จอีก
เลือดจะหมดอ่ะขอแทงหน่อย
แต่เพื่อนถึงเลือด
ตกแม่งเลย
โอ้ย มีคนจะฆ่าผม อย่าคิดอย่าคิดอย่าคิด ไม่ดีไม่ดี
นั่นอะไร
ฮะ จริงๆแล้วก็รอซอมบี้ โดนยิงตายหาอะไรนะ อ้าว
เราไปงั้นเราไป
เดี๋ยว คุณมี
เอา
ใจเย็นดิ
ลงไปตอนไหน โอ้คุณเหมียว5 บาทคุณยังจะเอาเหรอ
เออเอามาขายไง
เอาหมดแล้ว
เราต้องเอาตังค์แล้วเว้ย
5 บาทจะเอา
เออ5 บาทก็มีค่ารู้เปล่า ตบตกเลย
ถือว่าเป็นการเจนที่แบบคุ้มมากเลย
ต้องเก็บทุกบาทสักสตางค์ครับ
ลบลบลบพวกคุณไปอยู่ข้างนอกผมคงต้องอยู่ข้างใน
เดี๋ยวเราเอาตรง
เออบาท
บ้านส้มอ่ะ
นี้แหละนี่ไงบ้านตรงนี้
นี้บาทนี้
บ้านส้มอ่ะ
บ้านเนี้ย
ไปรอกันก่อนดิ
ไม่น่ามีซอมบี้หรอมั้ง
โอเคไม่มีซอมบี้ครับมีเสียงปืนด้วย
ปืนยิงปืนยิง
ปืนยิงตายหาวะ
ตายหมดตายหมด
เก็บของขายเก็บของขาย
เฮ้ย อันนี้
เชื้อเพลิงเชื้อเพลิง
มีเก้าอี้เนี่ย
เก็บศพซอมบี้ด้วย
เก้าอี้เอาไปเผาทิ้ง
จะได้นั่งนั่นทีนึงคนขา
เมื่อกี้ผมเอาเก้าอี้ไปเผาหมดเลย
เฮ้ย ช่างปะไร
อยากนั่งข้างบนแต่นั่งไม่ได้โอ้
ทั้งหมดนั่งไม่ได้
ต้องการเติมเชื้อเพลิงเพิ่ม <laughs> มีเก้าอี้ออกแม่งเลย
สถานที่ ไม่ให้
เจอปราสาทเนี่ย
เออ
เดี๋ยวผมไปปลดเก้าอี้แม่งเลย
ต้องทิ้งไว้กลางทาง
เรียบร้อยเก้าอี้โดนปลด
<laughs> พูดบ้างใช่ไหมพูดบ้างใช่ไหมดึก
กระโดดลงมาพอดีเมื่อกี้ เฮ้ยเราฟาร์มของก่อนไหม
คุณโอมพูดบ้างใช่ไหมดูดิเก้าอี้คุณอะ เผา
อันนี้มันซอมบี้นี่หว่า
เชื้อเพลิง ฟาร์มเชื้อ
ไม่มีหมาป่าหน่อยหรอ
ฟาร์มเชื้อเพลิง
ไอ้ฟุกอ่ะ เขาหา
เต็มแล้ว
ปอนมาก็ตายเลย
แล้วโซซอมบี้ด้านหลังอะ คุณเหมียวยังไม่ได้ขึ้นรถเลย
เดี๋ ยว
ขึ้นมายังคุณเหมียว
เดี๋ยวมันจะเช้าอ่ะ
บ้านนี้บ้านนี้
โคแดดอ่ะ
อะไรอะไร อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง ให้ผมล่อให้
มันร้อน
มาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
<laughs>
มีให้มันสะกิดเลยนะ
โดนทักทายกดตีนเยอะ กระดึบกระดึบ
เดี๋ยวเขาไป มันได้อะไรนะ เชื่อไปตอน
เอากล้องมาทำไม
เอากล้องมาด้วย
<laughs> มีคนโดนซอมบี้ตี
ทำไมเลือดเหลือครึ่งนึงอ่ะ
เขาเอาหัวไปไว้ใกล้ซอมบี้อ่ะ
มันคือประติมากรรมอันสวยงาม
เพอเจอร์
อันนี้อะไร
ผมเจอสิ่งมีชีวิตตอนหนึ่งกำลังวิ่งมา ตายหาเลย
เชื้อเพลิงไปเก็บเลย
หมาบ้านั่นเหรอ
ใช่
มันร้อนเหลือเกิน
เล่นอะไร คล้ายไม่ได้เล่นอะไรนะ
รอผมด้วย
ไม่น่ารอด
เดี๋ยวอ่ะเก็บเสียงเลย
ฮะแมว
ฮะ ตกตกตก
ก็ตกมีคนตก
คุณโอ้
มีคนตกยืนก่อน
เนี่ยอย่ายืนใกล้กันสิ
อะไรขึ้นมาละ
วันนี้เจ้าแมวน้อย
เมียบ้านคุณเป็นตัวอย่างนั้นเหรอ แล้วทำไมต้องค่อยๆขับด้วย ไปเลย
เราจะอยู่ด้วยกันหรือตัวอัง ไอ้นั่นไงปืนช็อตไฟฟ้า เราไปรูทของได้ไหม
เออไปรูดของได้รูดของได้
มันมีซอมบี้ไม่ใช่เหรอ
ซื้อของไป
ไม่มีซอมบี้ไม่มีซอมบี้
มันไม่มีซัมบี้ เออเอาหัวมันมาขายอ่ะ
เนี่ยตัง
อูอีอา อูอีอา
ราคาฉันหย่อ คุณมีพี่กับตัววิ่งตามมา
อุ้ยคุณเหมียวคุณเหมียว
อะไร
หมาป่า
หมาป่าอะไร
หมาป่าของผม
หมาป่าอะไรผมไม่รู้จัก
เร็ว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 รีบวิ่งเร็ว ชิบหายแล้ว
คุณก็ทำอะไรกันเนี่ย
มาเอาลูกคืนได้เลย
คุณโอมมาชุบผมมาชุบผมคุณโอม
คุณเร็วคุณโอมไปชุบเขาหมาป่ามาอยู่กับผม
คุณเหมียวก็ได้คุณเหมียวก็ได้ชุบหน่อย
ไม่ทำไมผมโดนรถไฟ
แดดแรงเหลือเกิน
เหมือนนั้น
มืดพอดี
มันได้เวลาของผมแล้ว
เก็บของมาหมดเลยใช่ไหม
คุณแต่มาอยู่ทำไม
มันดักอยู่อ่ะ
คุณเหมียวคุณเหมียวโดน
โอ้ยเขามาอัปเดตเครื่องใช่ไหม
คุณโอมเร็ว
ชิบหายแล้วไง
คุณเหมียวจะตายแล้วเข้ามา คือขับไปเลยขับไปเลยขับไปเลย
โอ้โหโดนเขามาอัปเดตเครื่องเมื่อกี้เกือบตายเลย
ขับไปเลยขับไปเลย
คุณโอมเข้ามาเข้ามาข้างใน
ขับไปเลยเขาไม่ตกหรอก
วิ่งเข้ามาเลยวิ่งเข้ามาเลยเอ้า
ขับไปขับไปเลยขับไปเลยขับไปเลย
ขับไปป้อมขับไปป้อม
<laughs> พามันด้วยนี่แหละคุณ
ป้อมบ้านขามอะลด 90% เลย คุณจอร์ขับไปป้อมบ้านขามลด 90%
<laughs> ตกมาแล้ว
มันตกมาแล้วมันตกมาแล้ว เฮ้ยเมื่อกี้มีฟ้าผ่าเนี่ย เรื่องอะไรจริงหนึ่ง เมื่อกี้เขาฟ้าอัปเดตเครื่องขึ้นมา จริงๆมันตีเลย
<laughs> เกือบตาย ฟ้าผ่า เนี่ยคุณจางใช่ไหมเราโดนแข่งเรื่องฟ้าผ่าใช่ไหมคุณจาง
เกือบโดนมาหลายรอบแล้ว
เฮ้ย
อะไรแบบๆตอนหน้า
เราไม่เคยตายเพราะฟ้าผ่าคุณจาง
จะหายแล้วก็ได้เคยแล้ว
ไม่เคย ไม่มี
เดี๋ยวก็เคย
จะแวะตรง รถของนี้อ่ะ
ผมไม่ได้เก็บอะไรมาเลยอะคุณ
แน่ใจ
เออ ไม่มีอะไรเลย
อู้
แบ่งผมหน่อยก็ได้นะ
ให้
คุณผมเจอปืนอ่ะปืนมันขายได้ไหม
ก็อีแล้ว
อันนี้คืออะไรอ่ะ
เก็บซากหมาป่ามาทำไม
อ้าวผมมองไม่เห็น อ่ะเอาไป
อันนี้หัวมัน
ออกหัวมันอ่ะ
ผมอยากรู้ว่าด่านสุดท้ายเรายิงมัน
จะบอกว่าคนเก็บเป็นซากหมาป่ามาปะเนี่ย
ด่านสุดท้ายเรายิงมันได้ไหม
หมดแล้วแค่นี้แหละ
ด่านสุดท้ายเรายิงมันได้ไหม
อย่า
ไม่ได้
อะไรงั้นก็
ทิ้งปืนไปเลย
ทิ้ง
เดี๋ยวตีเลย
ดื้อจริง
มาทีนี่
โอ้มีสังกะสีขายพอดี
ๆวางซื้อเลยผมซื้อของป้องกันตัวเองอยู่
ผมไม่อยู่
ก็คือของเพิ่มเลือด
ซื้ออะไรดี
โอ้ยร้อนแรงเหลือเกิน
5 บาท ปืนขายได้ไหม
ร้อนแรงเหลือเกินเนี่ย
เอามาประดับ
ประดับบารมี
อุ้ยปืนขายได้
อะไรนะอะไรขายได้
ปืน ขายละได้30 บาท
ก็ขายได้ดิ
30 บาท
<laughs>
ซื้อถ่านเพิ่มอ่ะ
ถ่ายร้านถ่ายเลย
เฮ้ยที่นี่ไม่มีถ่านขายนี่หว่า
นี่
ผมซื้อของเป็นประโยชน์มาแล้ว
อะไร
ดู
โอ้
ของนี้มีประโยชน์เป็น
เอ้ยอย่าซื้อ เอามาทำไม เอาโคมไฟหน่อยไหม
ลบ
เรามียากันอยู่ไหมผมไม่ได้ซื้อ
ไม่มี
ผมไม่มีอ่ะแล้วทำไมรถไฟมันกระตุก
อันนี้ไหม
ของมีประโยชน์ไหม
คุณเหมียวเอาโคมไฟไว้สองทางนะคุณเผื่อคุณเข้าไปที่มืด
เอามา
<coughs> ทำไมผมเห็นคุณเหมียวลอยได้กำลังไปแล้ว
ไปไหนยังอยู่ที่เดิมอยู่
ผมเห็นคุณเหมียวอยู่ด้านนอก
แล้วบอกตรงไหนก็ยังอยู่กับคุณจวางอยู่เลย
คนอยู่ข้างนอกคนเห็นไม่จริงแล้วล่ะ
<laughs> อย่าเดินเข้ามาใกล้ผมดิ
จวางเห็นผมไหม
เห็น
เขาก็ยังเห็นผมเลย คุณสองคนไปดื่มอะไรมาหรือเปล่าเนี่ย
ดูในคลิปผมไหมล่ะ
ผมว่าคนดูก็น่าจะดื่มตามนะดูตรงนั้น
โอ้โห โอ้โห พูดอย่างนี้ได้ไง
ผมเลือกไซยาไนด์มา
อ้อตกรถ
นี่ไง
จางจอดดิ
ผมบอกแล้ว เดี๋ยวเขาวิ่งมาถึง
พาเพื่อนมาด้วย
ไป โอ้ ไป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  ฮึบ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 กระโดดขึ้นรถไม่ได้
โอ้
ไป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 
มันมองอยู่อ่ะ
มันหายตัวไปแล้ว คุณโดนแวมไพร์ผลักเกือบตกแล้วนะคุณ อ้าวคุณจางใครหลังคุณนะ
โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้จะตาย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 
เพื่อนคุณอะ
อยู่หายแล้วมันคุ้ม เนี่ย
หายไปแล้วหายไปแล้ว เอาแล้วมา
ไหนอะไรน่ะ
อีกแล้ว
อยู่บนรถ
ชิบหายแล้วผมว่าอยู่กับที่ไม่รอดแน่นอนเลย
ต้องวิ่งจุกต้องวิ่งจุก
ชิบหายแล้ว
สว่างแล้ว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 
มาแล้วมาแล้วมาแล้วช้าแล้วช้าแล้วคุณออกไปออกไป
เอาอะไรเอาอะไรเอาอะไรโอ้ย
ไปแล้ว
มันร้อนแรงเหลือเกิน
คุณเหมียวปวดแสบปวดร้อน แมวพายมาที่วุ่นวายกันหมดเลย
มีฐานอยู่ใช่ไหม
สองคนอยู่ ผมไม่มีร่มอยากใส่หมดแล้ว
ผมไม่ได้ซื้อ
ไม่มีเลย
อืม
นะทำตัวไม่มีประโยชน์กันเลย
แล้วเมืองที่แล้วมันมีฐานด้วยเหรอ
นะ
ไม่รู้อ่ะ
ไม่มีไง ตรงนั้นน่ะ ตรงนั้นน่าจะไปเก็บได้เลย ผมไปเองดีกว่า
คุณเหมียวงั้นคุณเก็บเลย ไหนมีอะไรผมซื้อไหม
อันนี้ร้านด็อกเตอร์เอาเปล่า
อ่ะเอาที่มันแพ้
เอาดิ เอามา
ผมจอแล้วจอแล้ว
คุณไปล่อกันก่อน เอากระตุกกระตุกชิบหายเลยคุณ ร้านด็อกเตอร์
คุณโอมเข้าไป คุณเหมียวเข้าไปแทน
โอ้ยใครทักมาวะ
ต้องยืนชิดๆหน่อย
มีคนทักมาคุณ
ไปไปไป
ผมกระตุก
แล้วต่อไปก็เจอแล้วดิ
ใช่
ต้องเจอเช็คพอยต์อันนึงก่อนไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่อันนี้ไปถึงก็เจอเลยอันนี้70,000แล้ว
เรื่องเดี๋ยวเรา
80,000โอเคพอละ
อ่าแล้วไปเรื่องนึงกำลังไล่อันนึงอยู่ โอเค
เออพอแล้วพอแล้ว
เข้าไปก็เข้าไปหมุน
โอ้ยกระตุกกระตุ
ขอบคุณ
กจอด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 
ไม่เข้ามาข้างในกันหน่อยเหรอเดี๋ยวโดนสองหัว
เฮ้ยล้อมรอบขนาดนั้น
อ่ะเดี๋ยวเอาแผ่นสังกะสี
ไอตัว
ไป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 
ไอตัวใช้ป้อมปืนนะดิ
ไปแป้นจอก่อนได้ไหมแป๊บนึงเดี๋ยวผมหยิบโอ้ยเอ้ยเดี๋ยวผมต้อง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาสั่ง
แล้ว
โอ้โหแล้วมีโอ้โหคุณ
โอ้ยชิบหายละ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนยิง
มันยิงโดนได้ไงเนี่ย
เมื่อกี้มันอยู่ข้างหน้า
มายังมายัง
กำลังโอ้ยกระตุกกระตุก โอ้ย ไปเลยไปเลย
เจอโจรเนี่ย แล้วคุณโอมอ่ะมาแล้วใช่ไหม
ชนไป ปิดมากับมือ
อยู่ตุยก่อนเลย
โอ้ยคุณออมชนผม ตาย
มีเป็น
โจรมันยังติดมาด้วยอยู่เลย
คุณโอ
ขี่ม้าขาวเลย
ดีว่า
อ้าวตาย คุณเนี่ยต้องไปลากศพเข้ามา
โอ้โหโอ้โหไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
โอ้โหโจรสองตัว
โอ้ยมันหนีบผม คุณไม่ได้ติดบั๊กขับรถไฟดิขับรถไฟดิ
ใช่
ขยับไปนิดนึง โอเคโอเคโอเค
คือ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยติดบั๊กติดบั๊ก
มันอยู่ด้านหน้ารถไฟไหม
ใช่ใช่มันอยู่ด้านหน้า
โอ้ยสองทางเลย
ข้างทางข้างหลังก็ได้ข้างหลังข้างหลัง
ขึ้นยังไง ขึ้นข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
ไปเลยไปเลย
ไปไปไป
เดี๋ยวมันก็ตาย เออนั่นแหละ
มาตายไปแล้วไอ้ตัวนี้ยังอยู่มันตายไปแล้ว
น้ำมือ
ไอ้โจรเมื่อกี้ไม่ขับติดกำแพง ยาหมดเลย
คุณจะอ้างไม่บอกผมด้วยนะว่ามัน70,000แล้วผมได้ซื้อของไว้
กี่กิโลแล้ว
76,000
76,000
จะให้ขับเข้าไปเลยใช่ไหม
ผมอยากได้สังกะสีหัวกระบาลก่อนเลย
เข้าไปเลยก็ได้
พอเข้ามาแล้วผมเคยเข้ามาข้างในนะ
สังกะสีก็แงะเอาก็ได้
งั้นใกล้ถึงคุณจอดก่อนได้ไหม
ถ้าใครจะกดสวิตช์อ่ะ
เดี๋ยวผมไปเองมีน้ำมันมวย
โอ้มันกดค้างคุณ
แล้วมันต้องใช้เวลากดเนี่ย
ใช่มันต้องแบบให้เพื่อนมา cover ให้
เอาไงมาถึงไหน
เอาไงดีเอาไงดีล่ะ เช้าก่อนไหมล่ะ คาร่าไป cover คาร่าไปบังกระสุนให้คุณโอมดิ
มันเข้ามาแล้วมันเข้ามาแล้วมันเข้ามาแล้ว
โอ้ยสังกะสีรถมาสังกะสีรถมา เอ้าโอ้ยแวมไพร์มันมา
กดแล้วมีคนกดแล้ว
ตายจริงๆแล้วคุณจะมา
ตาย เราไม่ตายหรอก
สบายจริงๆแล้ว
มันเป็นแวมไพร์อ่ะ หายแล้วผมตายแน่
อุ้ยโอ้โห โอ้ยโอ้ย
เรียบร้อยฟิว
เฮ้ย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 นี่ไม่จะ
โอ้ยตายตาย เออต้องวิ่งจุกต้องวิ่งจุก
ให้สะพานต่อไปนะให้สะพาน
เออให้คุณโอมอยู่ตรงนั้นไปแหละ ผ่านด้วยกันอยู่ดี
คุณโอมรอดใช่ไหม
เออคุณโอมรอด
ให้สะพานเนี่ยไป
เมื่อกี้ยังไม่ได้ลงใต้สะพานเลย
แวมไพร์
ผมลงไม่ได้ผมโดนแวมไพร์ดักฆ่า แล้วทำไมศพตัวนี้ไม่เยอะแต่อ๋อคุณโอมอยู่ด้านล่างนี้
นะคุณโอมผมจะยกที่ชุบไปแล้วก็กระโดดไปหาคุณที่ชุบให้
อย่าเลยอย่าเลยอย่าเลย
อย่ามัน
คุณโอมจะตายไปด้วย
แวมไพร์มันจะไปด้วย
ไม่ตายไม่ตาย
ผมนั่งคอห้อยอยู่เนี่ย
มันชุบไม่ได้นะ มันต้องหาที่ลง เนี่ยเห็นไหมมัน warp
เอาศพกิ้งลงไปแล้ว
<laughs> เห็นไหมสาธิตให้ดูไงว่าถ้าลงไปมันจะ warp เนี่ยมันพยายามยิงคุณโอมอ่ะ เนี่ยมัน warp เห็นไหม
เหลือ2 นาที คุณเหมียวกันอยู่มาอยู่
ผมจะเอาพยาบาลผมผลักพยาบาลซาร่ามาผลักกันดิผมผลักพยาบาลอยู่
ผมขยับไม่ได้มันนั่งอยู่ผม ซาร่า นั่งคอห้อยอยู่
อย่ามาบังดิ ผมอยากมีชีวิตรอดไง
มากันเต็มเลยอ่ะ
คุณก็มาบังช็อตเมื่อกี้โอ้โหกับภาคใต้ละ แม่ง เอ้ย
เหลือ1 นาที 40
เอาคุณเบียวว่าหายไปไหน อ๋อ หาคุณเบียวคุณเบียวหาย
ดึงหัวผมอยู่บอกให้
อ๋อ อ๋อคุณเบียวตรงนี้
ในหน้าที่
ได้ ผมอยากได้สิ่งหนึ่ง ก่อนเกมจะจบ
5 4 3
อีกนิดนึงอีกนิดเดียว
2 1
ไป
เรียบร้อย
ว้ากำลังจะ ไปเก็บ กำลังจะข้ามไปเก็บตังค์ ได้ไปตั้งแต่นานแล้ว เย้ อาชีพเป็นสำเร็จ
แต่เขาทำประโยชน์ไง พาพวกเรารอดไง
อืม
คุณล่ะคุณล่ะ
ผมเอาถ่านมาให้
เอาอะไรนะ เอาถ่านให้สองก้อนตอนเล่นเกมมานะ
สาม เย้
อยู่ภารกิจต่อไปจบโดยไม่ใช้รถไฟอีกเนี่ย
<laughs> อาจจะมี